ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาวิหารคต รอบเจดีย์มิ่งเมืองกาฬสินธุ์ วัดประชานิยม ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ กองบุญละห้าร้อยแผ่น หนึ่งหมื่น บาท จำนวนห้าสิบกอง กองบุญสองร้อยห้าสิบแผ่น ห้าพัน บาท จำนวนหนึ่งร้อยกอง กองบุญละห้าสิบแผ่น หนึ่งพัน บาท จำนวนห้าร้อยกอง หรือทำบุญเป็นเจ้าภาพตามศรัทธา บริจาคหมายเลขบัญชี ธนาคารกรุงไทย สาม เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ พระชานิทิพย์ อินทจารี ท่านที่ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ จะได้รับล็อกเก็ตพระเทพสารเมธีเป็นที่ระลึก สอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระชานิทิพย์อินทจารี ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ นางสาวทวัน นิธิพรเตชะ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง แปด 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 และนายอัศวิน แสงโสภาพันธ์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า